ปล่อยปลาพี่น้อง เก็บปลาข่อนรอบสุดท้ายมื้อนี้ รอบสุดท้าย นี่แหละ ปล่อยปลารอบสุดท้าย น้ำเหลือหน่อยแล้ว แห้งเบิดแล้ว มีตัวตายพร้อม ตาย ปลาเข็งพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆ พวกนี้มันตาย พุ้น พุ้น เห็นบ่พี่น้อง ปล่อยแล้วมันก็ไป กำลังไปยอบแยบยอบแยบ พี่น้องเห็นบ่ ปลาก็ได้ ตัวตายก็มี ตัวยังก็มี ก็แห้งแล้วเนาะ ก็เริ่มแห้งแล้ว พุ้น เขาก็ไปยอบแยบยอบแยบไปแล้ว เอาปล่อยเขา พุ้น ปล่อยเขาไป เขาสิได้ใหญ่ ปีหน้าสิได้มีพันธุ์ เพราะว่าสงสัยกลับเข้าสาบ่ได้ปีนี้ เก็บปลาอยู่ห้ามื้อ หกมื้อ มื้อนี้ รอบสุดท้ายแล้ว ยายแป๋วก็เซาเก็บแล้วเมื่อย ในนี่ก็มีตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ยายแป๋วเอาตัวใหญ่ไว้อยู่ ปลาเข็งไปปิ้ง กับปลาดุก ปลาข่อมันหลายแล้ว ก็เลยบ่เอาไว้ ปล่อยเบิด ตัวนี้เด้อพี่น้อง ปีนี้ก็ปล่อยห้าถังแล้ว หกถัง แต่ว่าส่วนมากมีแต่ปลาเข็ง ปลาเข็งหลาย ปลาเข็งมันแพร่พี่น้อง เท่านี้จ้า